เกมทายจำนวนเฉพาะ กติกา พิจารณาจำนวนที่กำหนดให้แล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้อง มีเวลาข้อละ สิบ วินาที คำถาม พิจารณาจำนวนที่กำหนดให้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ พร้อมแล้ว เริ่ม ข้อหนึ่ง ห้า เป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หมดเวลา เฉลย เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อสอง สิบห้า เป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หมดเวลา เฉลย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อสาม ยี่สิบเอ็ด เป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หมดเวลา เฉลย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อสี่ สามสิบเอ็ด เป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หมดเวลา เฉลย เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อห้า สี่สิบเจ็ด เป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หมดเวลา เฉลย เป็นจำนวนเฉพาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ